สวัสดีครับทุกคน เช้าวันอังคารที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ Honda ประกาศขาย Step Wagon Step Wagon ก็เป็นรถแวน เป็นมินิแวนนะฝรั่งเขาจะเรียกมินิแวน นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันนะครับ ผมอยู่ในเว็บไซต์ของ Honda ญี่ปุ่นนะ ผมเคยตั้งคำถามว่า Honda FREED ทำไม Honda Thailand ถึงไม่ ขึ้นลายผลิตหรือไม่นำเข้านะ เสียดาย Honda FREED นะครับ แล้วเมื่อไม่กี่วันนี้ Honda ประกาศ เปิดตัว Step Wagon นำเข้าจากญี่ปุ่นในราคา 1.7 ล้านกว่าๆนะครับ ผมอยู่ในเว็บไซต์ Honda นะ ก็เลยเปิดเว็บไซต์ Honda ดูนะครับ พี่น้องเห็นนะครับ คันซ้ายเนี่ยคือ Step Wagon นะครับ เครื่องยนต์ 2.0 ไฮบริด เครื่องยนต์น่าจะเป็นตัวเดียวกับ Accord แล้วก็ CRV นะ 2.0 ไฮบริด เป็นรถ 7 ที่นั่ง 2 แถวหน้า 2 2 3 ก็เป็น 7 ที่นั่งนะครับ ราคาที่ญี่ปุ่น นี่ดูตรงนี้ ราคาที่ญี่ปุ่น 3.9 3.9 นะครับ 3.9 ตีก็4 ล้าน 4 ล้านเยน ราคาที่ญี่ปุ่น 4 ล้านเยน Honda ประกาศขาย บ้านเรา1.7 ล้าน 4 ล้านเยนณวันนี้วันอังคารที่ 2 ธันวาคม อัตราแลกเปลี่ยน 1 เยนเท่ากับ 0.21 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตีว่าเซซว่า 4 ล้านเยนของ Step Wagon ที่ญี่ปุ่นนะ 4 ล้านเยนที่ญี่ปุ่นก็ประมาณ 850,000 ที่ญี่ปุ่น Step Wagon ขายอยู่ที่ประมาณ 850,000 มาบ้านเรา1.7 ล้านก็คูณ 2 นะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าเสียดาย Honda FREED ใช่ไหม FREED อยู่คันขวามือ FREED เนี่ยจะเป็นรถ 6 seater 6 ที่นั่งก็คือ 2 2 2 นะครับ เครื่องยนต์จะเป็น 1,500 ไฮบริด น่าจะอยู่ใน City หรือไม่ก็ HRV Gen 2 ที่เป็น 1,500 ไฮบริดนะครับ ที่ญี่ปุ่นขาย Honda FREED อยู่3,200,000 เยนนะครับ 3,250,000 เยน คูณด้วยจุด21 680,000นะครับ Honda FREED Hybrid ที่ญี่ปุ่นขายอยู่ที่ 680,000 Step Wagon 7 ที่นั่งเครื่อง 2,000 ไฮบริดขายอยู่ที่ญี่ปุ่น 8 ล้าน 5มาบ้านเราคูณ 2 ก็ล้าน 7 FREED 680,000มาบ้านเราสมมุติว่าคูณ 2 ก็ล้าน 3ล้าน 3นิดๆโหดนะ ถ้า FREED มาขายบ้านเราล้าน 3เนี่ยยากยากมากนะครับ สเต็ปวากอนล้าน 7ผมไม่รู้ว่า จากราคาหาร 2ที่ญี่ปุ่นแล้วมาบ้านเราทำไมมันแพงจัง โดนภาษีโดนอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ผมเคยตั้งคำถามว่า FREED generation ที่ 2 เนี่ย ที่เป็นเครื่อง1,500ไฮบริดทำไม Honda Thailand ถึงไม่เอาเข้ามาขายหรือขึ้นลายผลิตในบ้านเรา 6 ที่นั่ง 2 2 2 เนี่ย ตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์กัน ตอบโจทย์สำหรับบ้านเรามากๆแหละ ครอบครัวขนาดกลางๆ 5-6 คนพ่อแม่ลูกเนี่ยนะครับ แล้วก็นั่งรถแบบมินิแวน รถตู้เล็กๆ แบบนี้ผมว่าตอบโจทย์ แต่ถ้าดูทรง จากสเต็ปวากอน ล้าน 7 FREED ก็ต้องล้าน 2ล้าน 3อ่ะ โหดไงนะครับ เพราะฉะนั้นความคิดของผมที่เคยลุ้นเคยเชียร์เคยพูดถึงว่าทำไม Honda Thailand ไม่เอา FREED เข้ามา ก็อาจจะ ต้องใช้คำว่า ถ้าเข้ามาราคานี้เมื่อเทียบบัญญัติไตรยางศ์กับเจ้าสเต็ปวากอน ล้าน 7 FREED ล้าน 2ล้าน 3ผมว่าอย่าเอาเข้ามาเลยพี่น้องนะ เสียดายนะ ยกเว้นขึ้นลายผลิตนะครับ ซ้ายมือนี่ก็คือสเต็ปวากอนภายในนะ พี่น้องดูนะ เบาะ พวงมาลัย3ก้าน ขณะที่ FREED เกียร์อยู่ที่มือ เกียร์โยก ในขณะที่ สเต็ปวากอนเกียร์จะเป็น อิเล็กทรอนิกส์ electric เกียร์ไฟฟ้า ของ FREED พวงมาลัย2ก้านนะครับ ทีนี้มาดูที่นั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นของสเต็ปวากอน หน้า2กลาง2เบาะกลางนี่น่านั่งมากๆ มีที่เท้าแขนนะครับ แล้วก็มีที่รองขาด้วยมั่ง ข้างหลังเบาะแถว3จะนั่ง2ก็ได้นั่ง3ก็ได้ แต่เขาคิดให้เป็นนั่ง3 2 2 3เขาเป็น7ในขณะที่ FREED นะครับ ด้านหน้า2ตรงกลาง3มีที่เท้าแขนเหมือนโฉมปัจจุบันบ้านเรานั่นแหละ2 2ข้างล่างญี่ปุ่นตีเป็น2น่าจะเป็น2เพราะว่าเบาะนั่งเนี่ยพับ50 50ถ้าเป็นสเต็ปวากอนเบาะหลังพับ60 40 60ก็มีตัวเนี่ยตัวซ้ายน่าจะเป็น60ขวาน่าจะ40นะครับ ถือว่าถ้าราคาทั้งคู่นี้สมเหตุสมผลไม่แพงมากนัก ตอบโจทย์ครับ ตอบโจทย์นะ รถตู้ คันนี้มินิแวนภาษาอังกฤษ 6-7 ที่นั่งของ Step Wagon ราคาจะถูกจะแพงไม่รู้แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วแต่ท่านคนมีเงิน1.7 ล้าน 1.7 ล้านก็อาจจะบอกไม่แพงก็ได้นะ แต่ถ้าเบี้ยน้อยหอยน้อย หรือ พอประมาณกลางๆล้านต้นๆนิดๆล้านนิดๆผมถึงบอกว่าเสียดายเสียดายเจ้า FREED ว่ะ นะครับ เสียดาย FREED generation ที่ 2 ที่เป็นเครื่อง1,500ไฮบริดทำไม Honda ไม่เอามาขายนี่คือความคิดผมเมื่อก่อนนะครับ แต่พอเห็น Step Wagon มาเปิดตัวบ้านเราราคาเท่านี้ ผมก็คงล้มเลิกแหละนะครับ เพราะถ้า FREED คันไซส์ขนาดนี้ ราคาขนาด แบบที่ Step Wagon ตั้งไว้ผมว่า FREED คงขายลำบากนะครับ เสียดายเนาะเสียดายครับ Honda มีรถดีๆ หลายรุ่นนะ เนี่ย Step Wagon ใครรักใครชอบก็จัดไป อารมณ์อะไรนะครับ 2,000 ไฮบริดของ Step Wagon เนี่ยอะไรเพียบ ส่วน FREED ถ้าเอาเข้ามาแล้วราคานิดๆนะครับล้านบวกลบนิดๆเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคนะ อย่างน้อยผมคนหนึ่งสนใจ FREED 1,500ไฮบริด ไปไหนมาไหนห้าคนพ่อแม่ลูกครอบครัวญาติโกโหติกาเนี่ยยัง FREED คันเล็กๆ ก็ไม่เล็กนะ ก็ไม่เล็กหรอก แต่ว่ามันตอบโจทย์กว่านะครับ ถ้าราคาสัก1 ล้านบวกลบเจ้า FREED เนี่ยผมว่ายอดขายน่าจะปังแหละ ส่วน Step Wagon 1.7 ล้านเนี่ย ก็ต้องไปชนกับ Serena e-Power 169 นะครับ e-Power เขาถูกกว่านะเขาราคาถูกกว่าหน่อยนึงแหละ แต่ไม่รู้ว่า Honda ฟันธงสุดท้ายราคาเท่าไหร่นะ 1.7 บวกลบนะครับ สรุปคลิปนี้ เสียดาย FREED ครับผม สวัสดีครับ